สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนงามวงวานนะครับ ก็จะพามาดูชุมชนหนึ่งนะครับ ที่เขาสร้างบ้านเรือนลุกล้ำริมคลองเปรมประชากร คลิปนี้มากันที่ชุมชนประชาร่วมใจ1อยู่ในเขตจตุจักรนะครับ กรุงเทพมหานคร ชุมชนประชาร่วมใจ1ก็มีการสร้างบ้านนะครับ ตั้งแต่ช่วงหลังวัดเสมียนนารีจนมาถึงถนนงามวงวาน ก็มีการปลูกบ้านริมคลองเปรมประชากรนะครับ รุกล้ำริมคลองมาอย่างยาวนาน ขณะนี้นะครับก็ได้มีการรื้อบ้านเก่า แล้วก็สร้างบ้านใหม่พร้อมสร้างเขื่อนตลอดสองฝั่งคลอง เดี๋ยวผมจะพาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ การสร้างบ้านริมคลองเปรมประชากรนะหลังวัดเสมียนนารีนะครับ ก็จะมีความยาวประมาณกิโลกว่า เดี๋ยวผมจะเดินยาวเลยนะครับ1กิโลกว่า ตั้งแต่ช่วงถนนงามวงวานจนไปถึง ด้านหลังวัดเสมียนนารี ตรงถนนเทศบาลสงเคราะห์ บ้านมั่นคงชุมชนประชาร่วมใจ1นะครับ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการก่อสร้างบ้านจำนวน 257 หลัง สามารถก่อสร้างบ้านและมอบให้สมาชิกได้แล้วนะครับ ขณะนี้ก็มอบไปแล้ว 37 หลัง สมาชิกก็ได้ทยอยเข้าอยู่บ้านใหม่ ในส่วนที่เหลือนะครับ อีก 220 หลัง ก็จะทยอยส่งมอบบ้านให้กับสมาชิกตามแผนนะครับ ในเร็วๆนี้ บ้านทั้ง2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวนะครับ ชั้นเดียวก็สำหรับคนที่อาจจะมีสมาชิกไม่มากนะครับ อยู่กันไม่มากแล้วก็ประหยัดรายจ่ายด้วยนะครับ ในการผ่อนเช่าบ้าน บ้าน2ชั้นนี่ก็อยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ที่ผมเห็นก็มี 2,500 2,800 ประมาณนี้ ส่วนบ้านชั้นเดียวนะก็จะอยู่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 ก็ยังมีนะครับ ชาวชุมชนนะครับบางหลังนะ ก็ยังไม่รื้อบ้านออกไปนะครับก็มีปัญหากันอยู่นะมีปัญหาฟ้องร้องขึ้นศาลกัน กว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับก็ใช้เวลากันนานเลย ในส่วนที่รื้อย้ายออกไปนะครับก็มีการสร้างบ้านใหม่ ส่วนที่ยังมีปัญหานะครับยังมีการ ฟ้องร้องกันอยู่ ก็ไม่สามารถจะก่อสร้างได้นะครับก็ต้องเว้น ช่องว่างเอาไว้ ก็รื้อยาวเลยนะครับมองกันสุดตาเลยนะผมเห็นวัดเสมียนนารีนะครับอยู่ไกลมากเลย ก็เดินมาจนครึ่งทางแล้วนะครับตรงนี้มีวิวสวยด้วยนะมีรถไฟวิ่งผ่าน เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง ตรงนี้ก็เป็นสาย บางซื่อนะครับสถานีกลางบางซื่อไปรังสิต ก็มีการก่อสร้างนะครับทำเขื่อนทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งตรงข้ามผมก็มีการสร้างเขื่อนนะครับมีรื้อบ้านด้วยนะ ด้านหน้าตรงนู้นนะครับก็เป็นบ้านที่ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ส่งมอบให้สมาชิกเข้าอยู่ ก็มีทั้งหมด37หลังนะครับที่เสร็จแล้ว ผมมาถึง หลังวัดเสมียนนารีนะครับตรงนี้จะเห็นว่าเขาจะมีนะครับการตกเป็นสีเขียวๆที่เขาทาไว้จุดนี้เป็นจุดที่จะมีสะพานข้ามนะครับ สะพานข้ามเนี่ยก็จะทำให้เป็นแบบสะพานสวยๆเลยนะครับที่เหมาะที่จะชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายภาพ ครอบครัวไหนสะดวกก็เข้ามาอยู่ก่อนนะครับครอบครัวไหนยังไม่เรียบร้อยก็ ยัง ไม่เข้ามานะครับแต่ว่าก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ ต่อไปเราก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ บ้านที่อยู่ ริมน้ำนะครับอีกไม่นานเราก็ไม่เห็นแล้ว ก็จะมีบางหลังนะครับที่อยู่ด้านบนที่มีปัญหากันอยู่ในเรื่องการฟ้องร้องนะครับ ก็ใช้เวลากันไปนะในส่วนบ้านที่รุกล้ำคลองนะครับก็โดนรื้อออกไปหมด ต่อไปก็จะเป็นภาพแบบนี้แหละครับเป็นภาพที่มีบ้านอยู่หลังแนวเขื่อน ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการปรับปรุงคลองเปรมประชากรนะครับมากันที่ชุมชน ประชาร่วมใจ1หลังวัดเสมียนนารีเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ